ไม่เคยเห็นเนี่ยมันจะอะไรขนาดนี้ไม่มีหรอก
เห็นไหมรวงเป็นโอ้โห
ดูที่รวงเหมือนกับว่าเอาข้าวมากองไว้เลย
ใช่เนี่ยดูดิเนี่ยน้ำหนักจะไม่ดีได้ไงคอจะหักอยู่แล้วเนี่ย เนี่ย
<laughs> โอ้โหพี่ยืนหน่อยผมจะถ่ายรูปพี่
ไม่ได้
เออ โอ้โหเหลือเชื่อพี่การันตีว่าใช้กิ่งทองใบหยกอย่างเดียว
ใช่แล้วที่เราบอกว่าได้ว่าดีเพราะเราไม่ได้ปนไง ถ้าเราเอาตัวอื่น
เออเราไม่ได้ไปฉีดอย่างอื่นพ่น
ใช่ ถ้าไอไอยาเพี้ยยาหนอนนั่นคือมันปกติ
เออ อ่าอ่าผสมอยู่ครับ
อ่า แต่ถ้าเกิดว่าอย่างอื่นนะคือไม่มีปนผมไม่เอาปนเลยคืออยากรู้ไงดีจริงไหมใช่นี่มีชั้นล่างอีกนะนั่นน่ะข้างล่างต้มแล้วนะข้างใน
โอ้โห เออ เออ
ผมบอกไม่
โอ้ยตรงนี้เนี่ย
เนี่ย อันนี้คือไม่โดนยาถ้าไม่โดนยาเป็นแบบนี้หมดเลย
เออ
ใช่มันยามันฉีดผิดผมใส่ยาแก่ไงเพราะจะไม่ให้ยามันขึ้น
เออ อ๋อยาฆ่าหญ้า
ใช่นี่ขนาด ตายนะนะยังขึ้นเยอะเลยข้างใน
โอ้โห โอ้โหตรงนี้
อันนี้คือ
โอ้ยอะไรจะงามขนาดนี้
สวนแล้วบอกให้พี่ตามมามา
หอมมะลิเบอร์ห้าครับพี่น้องครับดูครับ
มานี่เขารออยู่
โอ้โหดูครับดูครับรวงข้าว อย่างงาม โอ้ยเป็นตาสะออนแท้เนี่ย <laughs> โอ้ยอย่างงามอย่างงามอย่างงาม งามมากเลยอ่ะ ไปดูรวงใกล้ๆสิ ดูครับพี่น้องครับดูเอาเองครับ มันจะงามขนาดนี้ โอ้โหดูครับ ปกตินะครับนาแถวภาคกลางนะครับจะต้องมีข้าวดีดข้าวเด้งเยอะมาก แต่ที่นี่แปลกมากครับไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งให้เห็นเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยงามจริงๆครับ เห็นไหมครับ หญ้ามีนะครับแต่ว่าน้อยนะครับแต่ว่าข้าวดีดข้าวเด้งไม่เห็นมีเลย สุดยอดจริงๆครับ